ชีวิตที่ผ่านมาเราก็
คนมีภาระ
โลกชาวโลกเขาก็มีครอบมีครัวมีบ้านมีช่องมีเรือนมีชานแย่งกันหา ใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่ชาติเดียวนะ แต่เรา ปะสละทิ้งธรรมชาติหนึ่งเราเกิดมาแล้วตั้งหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนชาตินะที่ผ่านมาเรานับไม่ได้ แต่เราไม่เคยทิ้งทิ้งมาสู่ธรรม อ่ะบ่ต้องเสียดายดอกผัวบ่ต้องเสียดายดอกทรัพย์ บ่ต้องเสียดายดอกลูกหลาน ถิ่มมันสักศาสตร์หนึ่งมาบวช
สิเป็นจั่งใด
ชาติเดียวหนึ่งถิ่มมึงก็นะ บ่ต้องไปเสียดายมันดอกลูก เอาปะไว้สั่นเขาจะได้ยากกัน เขาไปบ่ต้องไปยากของเขาดอก
อาจารย์เวลาสั่งผัวเขาโอ้ยอย่าให้ศาสตร์ได้อย่าให้พอ
อืม
เวลาโกรธโกรธ
เวลาสั่งผัว
อืม
ศาสตร์ศาสตร์ใดก็อย่าให้พอเด้อเพิ่นว่าหาก
ไม่ต้องมาเจอมาเจอกันใช่ไหม
อืม
ไปนี้จากกันบ่ได้นะ
อืม
แต่ไม่ต้องมาเจอเจอกับมึงใช่ไหม
สั่งหลายนะยามสั่งหลาย
ตรงนั้น
อยากไม่เจอกัน
ให้เจอบ่ไปจักเทื่อ
คือนะ
หากบ่ไปจักเทื่อ
ถ้าเรามีสามีหรือมีภรรยาแล้ว อยู่กันไปอยู่กันมาเกิดเกลียดกัน กรรมแห่งการเกลียดสามีกรรมแห่งการเกลียดบุตรก็จะทำให้มีบุตรยาก กรรมแห่งการเกลียดสามีก็ทำให้ มีสามียากเมื่อมีสามีสามีก็จะเกลียดเรา มันจะเกลียดกันไปเกลียดกันมา เพราะฉะนั้นอย่าไปยกมาเงกใส่หัวผัวเลย
เออ
เจ้าค่ะพระอาจารย์
หลายกว่านั้นหลายกว่ามัน
มันเยอะกว่ามังเหงใช่ไหม
หลายกว่าบักเงกเลย
อืม แล้วก็มาเงก
เนี่ย
คำพูดด้วย
โอ้ยบาปแห้งอยู่
พระพุทธเจ้าว่า สามีเปรียบเหมือนพระเทวดาในบ้านนะ
อ๋อ
เหมือนเทวดาในบ้านพึงเคารพบูชาเทวดา คือเคารพสามีนั่นแหละพระเจ้า อืมถ้าสามีทำทำร้ายสามีทอดทิ้งสามีอะไรเนี่ย บุคคลผู้นั้นก็กลายเป็นเทวดาไม่ดูแลแล้วก็อาภัพเลยนะ
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์เพราะทุกวันนี้เขาดูแลอยู่
อืม อืม
บัดห้าบัดห้าสามีกระทำกับเมียนั่นเด้ค่ะ
กับเรา
ซื่อสัตย์ต่อสามีนะแม้สามีจะจะอันนี้ก็ตามเลยแต่ว่าถ้าเป็นคนซื่อสัตย์แต่สามีไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาสามีก็ตกนรกเองเนี่ย
อ๋อ
นี่ใช่ไหมมันไม่ได้เกี่ยว
อืม
เราซื่อสัตย์ต่อสามีเราก็ขึ้นสวรรค์ สามีก็ไปนรก ถ้าสามีไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาเอ้ถ้า ถ้าสามีซื่อสัตย์ต่อภรรยาสามีก็ไปสวรรค์ภรรยาไม่ซื่อสัตย์ต่อสามีภรรยาก็ไปนรก มันเป็นที่กรรมนะ ถ้าเราดีอ่ะ มันก็เป็นทางสวรรค์ของเรา
ต้องให้ต้องยากมันบ่ค่ะ
อืมไม่ต้องไปบ้าหรอก อืม
แต่คนเฮาอยู่นำกันถ้าเขาอยู่กัน
อยู่ไปอยู่มาเขาเห็นนิสัยดีเขาไปทางอื่นไม่นานเขาก็ตายรังเหมือนเดิมเพราะว่า ไปเทียบกับนิสัยแล้ว มันจะย้อนไปย้อนมาอ้าวสู้เมียคนนี้ไม่ได้เลย แต่ถ้าเขาไปหากิ๊กกิ๊กดีกว่าแล้วทำไงดี กิ๊กดีกว่าโอ้ไปนึกถึงเมียเมื่อไหร่ก็ไม่เห็นแต่หน้ายักษ์
สีขาวพอ
<laughs> นึกถึงหน้ากิ๊กก็ อยู่กับกิ๊กดีกว่าเลย แต่ถ้าไปอยู่กับกิ๊กแล้วกับเห็นไหมล่ะ แต่พระเจ้าว่า มีเทพธิดานางหนึ่งมาหาพระพุทธเจ้าเทพธิดา รัศมีรุ่งเรืองมาก ความงามมาก แล้วก็ สามารถ นึกอยากให้ร่างกายเป็นสีน้ำเงินก็เปลี่ยนเป็นแสงสว่างสีน้ำเงินว่า ร่างกายก็ผิวพรรณออกสีน้ำเงินเขียวงาม นึกอยากให้เป็นสีทองก็เปลี่ยนร่างกายเป็นสีทอง แล้วก็รัศมีก็สีทองรอบ นึกอยากเป็นสีแดงก็เป็นสีแดงเรื่องามเหมือนผลตำลึงสุก ผิวพรรณงาม ผิวสีพรรณก็งาม เพิ่นก็มามากราบพระพุทธเจ้า ก็เลยยกเลยเล่าเรื่องบุพกรรมที่เป็นคนซื่อสัตย์ต่อสามีให้ฟัง ข้าพเจ้าไม่ได้ทำกุศลด้านอื่นแต่ข้าพเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ต่อสามี นะเป็นคนซื่อสัตย์ไม่นอกใจ ประกอบอาชีพการบ้านการเรือนดี ด้วยบุญนั้น ข้าพเจ้าจึงมาเกิดเป็น เทพธิดาชื่อว่านามปมาณิกา เทพธิดาชื่อว่านามปปมาณิกาคือ นามมันก็คือร่างกายนี้ มีความสวยงามอย่างไม่มีประมาณ พระพุทธเจ้าเลยมาเทศให้นางวิสาขาฟัง นางวิสาขา สตรีที่มีความซื่อสัตย์ต่อต่อสามีเพิ่นก็เล่าเรื่องความซื่อสัตย์ไม่นอกใจทำการบ้านการเรือนดี น่าไม่ประทูดพูดยุแย เป็นคน ถูกสามีทำร้ายก็ไม่น้อยใจไม่ขุ่นเคือง ยนยอมทน แต่สามีก็ไปนรกได้ไหม เมื่อตายจากนั้นไปเธอก็เลยไปเกิดเป็นเหล่า นางฟ้าหรือเทวดาในกลุ่มนามปมาณิกา ถ้าว่าชอบด่าสามีบริภาษสามีใช้วาจาประทุษร้ายด่าอยู่เรื่อย มันมีนางหนึ่งชื่อว่านางอะไรนาง อันนี้ชอบด่าสามี ไม่ซื่อสัตย์ คำแอลเป็นเด็กซีใส่อยู่เลยซีซีขึ้น
ถ้ามันบอกมันสอนเตือนอันนั้นบ่ดีอันนี้บ่ดีเด้อให้ทำดีจังซี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
บอกได้อยู่โอ้เจ้าก็รู้ตนผัวรู้ตนเมียแน่รู้ตนลูกแน่
มีคนเฮ็ดอะไร
เขาเอ้ยอย่ากินเหล้าทอเสียเนื้อเสียตัวให้กับเว้าไปพร้อม
ให้ หายท้อง หายาก
ยามมันหายมันสิเฮ็ดได้บ่
อืม <laughs> นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็ให้ค่าคำโกรธด้วย ใช่ไหม ค่าอะไรนอนนอนหลับและเป็นสุข ค่าความโกรธได้นอนหลับเป็นสุข ถ้าเราโกรธเราเคืองอยู่นอนเราคิดมันนอนไม่หลับนะ เห็นไหม
แม่
อ้าวเนี่ยฆ่าความโกรธได้แล้วนอนหลับเป็นสุข เห็นไหม ฆ่าความโกรธได้แล้วไม่เศร้าโศก มันเครื่องอยู่หันแล้วถ้าโกรธ แต่เฮ็ดทำลายผู้อื่นบ่ได้แต่ว่าเครื่องก็โศกเสียใจอยู่หันแล้วเครื่องระแงงระแงงมันบอกความโกรธเฮ็ดให้เสียใจเด้ เฮ็ดให้ทุกข์ มันมีพราหมณ์ อยู่กับเมียเนาะ ฐานะก็ดี พราหมณ์คนนี้นี่เพิ่นนับถือศาสนานิอาเจลกะอาเจลกะ ลัทธิของนิครนนาถบุตร อาเจลกานี่ นี่ลัทธิของนิครนนาถบุตรในครั้งพุทธกาลเป็นภิกษุ คือเราเป็นนักบวชไม่เรียกภิกษุเป็นนักบวช ต่างศาสนา เขานิยมการไม่นุ่งผ้าได้แก้ผ้าทงทงทงทุกวันนี้ก็มีนะอยู่ที่อินเดียแก้ผ้าเดินนะ เป็นนักบวชนะเคยเห็นไหมใน YouTube
เคยเห็น
อ่านี่นักบวชมันยังมีมีครั้งพุทธกาลก็มีเยอะแยะเลย เรียกว่านักนักบวชลัทธิอเจลกะ ผู้ไม่มีความอาย เขาก็ศรัทธามากเขาก็นิมนต์ว่าเขาคือชื่อว่าเป็นพระคุณเจ้าเหมือนกันเขาก็เรียกว่าพระคุณเจ้าของเรา ไม่นุ่งผ้า แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทาขี้เถ้า ถ้าอาบน้ำแล้วเขารีบจะจะรีบทาขี้เถ้าเลย เพราะถือว่าขี้เถ้านี่มันผ่านการเผาด้วย พระอัคนีก็คือไฟนี่เขาเรียกว่าพระนะ เขาเรียกบูชาเขามีเป็นลัทธิบูชาไฟไปด้วยใช่ไหม ไฟนี่เป็นถือว่าพระเจ้าประทานมาให้โลกโลกได้มีไฟได้ใช้ เขาก็บูชาไฟบูชาแม่น้ำกับแม่น้ำคงคา บูชาน้ำ เห็นไหม บูชาภูเขา บูชาพระจันทร์บูชาพระอาทิตย์เขาบูชาตลอดแหละ เขาเชื่อว่าบูชา บูชาแล้วถ้าตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นพรหมนะเพราะว่าเขาชื่อว่าพวกนั้นพระพรหมเป็นผู้สร้างไว้ ถ้าเคารพและสิ่งใดที่ของพระพรหมเป็นผู้สร้างไว้ พระพรหมก็จะรับไปอยู่ด้วยถ้าใครเคารพอย่างยิ่ง บูชาอย่างยิ่งก็จะไปเกิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพรหมเขาเชื่ออย่างนั้น ทีนี้ ผู้เป็นเมียพราหมณีเนี่ย ได้ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า พอฟังแล้วก็เปลี่ยนศาสนาได้ เปลี่ยนเลิกนับถืออเจลกะไม่ทำตามผัวละ นะไม่เลิกนับถือ แต่ถ้าผัว นิมนต์พระของอเจลกะเข้ามาน่ะ เพิ่นจัดแจงให้เต็มที่เลย แต่ให้ไปกราบด้วยให้ยินดีในการทานตรงนี้เพิ่นจะไม่ได้ไม่ได้ยินดี แต่ว่าเป็นหน้าที่ภรรยาต้องจัดแจงอาหารให้ผัวใช่ไหม มีหน้าที่จัดแจงให้เฉยๆ เพิ่นก็ทำให้เลยช่วยทำให้เต็มที่ บอกว่าให้ยกอาหารถาดไปให้ องค์นั้นองค์นี้เพิ่นก็ยกไป ก็ยกไป แต่ให้คุกเข่ากราบเพิ่นไม่กราบ นะ แต่ทีนี้ นางนี่ศรัทธาในพุทธเจ้าอย่างมากเลย ผัวก็เคืองเมียเมียนะไม่ไม่ศรัทธาไปศรัทธาสมณะศีรษะโลนใช่ไหม ถ้าเรียกว่าไปศรัทธาสมณะศีรษะโลนก็เกลียดให้เมียนั่นแหละ แต่อยากจะว่าก็ว่ากันไม่ได้ อืม เวลาเพิ่นมีเหตุมีอะไรขึ้นมานี่ เพิ่นตกใจนะ เวลาตกใจนี่มีแต่อโหพุทโธได้ คำตกใจคำอุทาน เตะต่อใหม่โอ้โหพุทโธทันทีนะ อ่าของพวกเราตกใจเนี่ยพูดภาษาลามกในส่วนใหญ่ ใช่ไหมต่อไปถ้าจะตกใจต้องเปลี่ยนใหม่ใหม่นะ เปลี่ยนพุทโธนะเข้าใจไหม อ่าเปลี่ยนมาเป็น เอาเอาคำตกใจของพระรัตนตรัยนี่ไปตกใจดีกว่าเข้าใจไหมอย่าเอาคำลามกมาตกใจเลย <laughs> อืม พราหมณ์คนนี้ก็เห็นเมียอยู่ บอกว่ามึงเนี่ย เคารพพระคุณเจ้าของกูหน่อยนะพูดมึงกูด้วยกันนะเพราะมันเกลียดกันเริ่มเกลียดกันแล้วเนาะนับถือคนละศาสนาแต่อยู่ด้วยกันเนาะ อ่า แต่ว่าพราหมณีนี้โดนผัวด่าก็ไม่โกรธเพราะว่า บรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามีนะ เป็นสกทาคามีนะ ก็อยู่ นะส่วนมากก็เข้าห้องพระสวดมนต์สรรเสริญพระพุทธคุณ บอกว่ากูได้ยินเสียงมึงสรรเสริญสมณะศีรษะโลนกูเครื่องเหลือเกินนะเห็นไหม เพราะว่าเวลาอิติปิโสภความาเมืองเขามันจะเป็นภาษาของเขาอยู่แล้วมันจึงเป็นภาษาแปลไปในตัว ของเราอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเราต้องมาแปลทีหลังใช่ไหม ของเขาพูดเนี่ยมันเป็นความหมายไปเลยเลยเพราะว่าเป็นภาษาเขา เนี่ย พอได้ฟังเมื่อไหร่ก็เขาเกิดเครื่องอยู่นั่นแหละ เนี่ยวันหนึ่งเขาก็เลยพราหมณ์คนนี้ก็เลยนิมนต์ เชื้อเชิญพราหมณ์อเจลกะของเขานะมารับ นะทำบุญห้าร้อยห้าร้อยตนนะ นะแก้ผ้าเต็มบ้านนะห้าร้อยเนาะ แสดงว่าเศรษฐีใหญ่นั่นน่ะ ก็เมียก็จัดแจงอะไรให้ บอกว่ามึงอย่าแสดงกิริยาให้ สมณะหรือว่าพระอรหันต์ของกูได้ยินว่ามึงเคารพสมณะศีรษะโลนนะ เพราะว่า สมณะ พระอรหันต์ของกูนี่ เนี่ยยังเข้าใจว่ามึงยังศรัทธาเขาอยู่ว่าโจโจมอาหารไปให้คือเราเนาะยังเห็นคือเก่าเลยอืม วันนั้นแกเดินไปไปสะดุดอะไรเนอะสะดุดสะดุดเสื่อมั้งสะดุดศาสตร์ปูนี่นะ เซเกือบล้มเลย แล้วร้องเอาโหพุทโธได้จังหวะนั้นน่ะ ตกใจ ร้องโหพุทโธ แล้วแกก็ล้มแล้วก็เข่าก็กระแทกกับพื้นแกก็นั่ง โอ้ยเอาโหพุทโธเอาโหพุทโธนะ อาเจลกะได้ยินอย่างนั้นนี่มันมันพูดถึงสมณะโคดมนี่ว่านะพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้เรียกพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าสมณะโคดม พากันบางบางบางตนก็อาหารมาถึงปุ๊บก็กินก่อนเลยได้กำลังกินอยู่ ข้าวกำลังคาปากอยู่คายคำข้าวออกเลย เนี่ยองค์นั้นพากันลุกปึ้งปังปึ้งปังแล้วเท้าใส่เอวไปชี้หน้าด่าพราหมณ์ผู้เป็นผัวเลย อ่า บอกว่า มึงเมียของมึงเนี่ยนับถือสมณะโคดมก็ไม่บอกกู เมื่อรู้อย่างนี้ไม่ต้องมาศรัทธากูหรอก กูจะไม่มาบ้านมึงอีก ผัวก็บอกโอ้ยพระคุณเจ้า ถ้าไม่มีพระคุณเจ้าแล้วทางไปสู่สวรรค์ของผมก็จะถูกปิดกั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าก็มารับไทยทานของผมได้ตลอดผมเปิดใจเต็มที่แล้วอย่าด่าอย่างนี้เลยขอพระหลานของผมอย่าโกรธเลย คนว่าพระหลานนะ ท่านผมอย่าโกรธเลย เชิญอนุเคราะห์ผมหน่อยเถอะคนว่า ถ้าผมไม่ได้พระคุณเจ้าผมไม่ได้ทำบุญแล้วผมก็จะไปสู่พรหมโลกไม่ได้เพราะผมต้องการไปสู่พรหมโลกเหมือนอย่างพระคุณเจ้าสอนใช่ไหม นะ พราหมณ์เหล่านั้นก็ลุกออกจากนั้นไปถุยน้ำลายเต็มเรือนบ้านเลยนะ เวลาเขาเกลียดกันเมื่อก่อนก็ถุยน้ำลายเนาะ อ่า ก็จะมานั่งเช็ดน้ำลงน้ำลาย ผู้เป็นเมีย
กินเบียร์มาติดสอบ
อ่าโกรธให้เมียเต็มที่ได้ป่ะเนี่ยอยากจะฆ่าเมียได้ป่ะเนี่ย อ่าเมื่ออยากจะฆ่าเมียเอาละมึงศรัทธาสมณะของมึงเนี่ยเต็มที่ขนาดนี้ กูจะเข้าไปโต้สมณะของมึงให้เต็มที่ กูอยากจะฆ่ามึง แต่กูอยากรู้ว่าสมณะของมึงจะสอนให้กู นะถ้าโกรธให้มึงแล้วฆ่ามึงได้เต็มที่ได้ไหมไปถาม พระพุทธเจ้าไปถามสมณะของมึงก่อน ก็เลยเดินเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ยืนว่าท่านสมณะ ท่านชอบใจฆ่าอะไรเต็มที่ ท่านชอบใจในการฆ่าผู้ใด บอกว่าพราหมณ์ เราสรรเสริญการฆ่าความโกรธ บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศก บุคคลฆ่าความโกรธได้แล้วชื่อว่าเป็นการฆ่าอย่างยอดเยี่ยม เป็นผู้ประเสริฐ เราตถาคตจึงสรรเสริญการฆ่าความโกรธนั้น ว่าจะไปฆ่าเมียอยู่เพิ่นว่าให้ฆ่าความโกรธตัวนี้ <laughs> แค่นี้นะพามฟังแค่นี้นะคุกเข่าเลยพนมมือ โอ้แจ่มแจ้งจริงนะแจ่มแจ้งจริงไม่เคยมีใครสอนแบบนี้มาก่อนไง เหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนเปิดของที่ปิดเหมือนส่องไฟในที่มืด เนี่ยคนที่มีปัญญานี่ฟังแค่นี้ แกะความรู้สึกตัวนั้นออกไปเปาะปักเลยนะ เปลี่ยนศาสนาเลยนะ เปลี่ยนศาสนาเลย บัดนี้ขอพระสมณะโคดมขอพระพุทธเจ้าจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นผู้เข้าถึงอุบาสกเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัย เข้าถึงรัตนตรัยนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่างั้นจนตลอดชีวิต นะ เมื่อคุกเข่าเสร็จเรียบร้อยก็ว่า ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงให้ข้าพเจ้านี้ได้บวชในธรรมวินัยนี้ด้วยเถิดนี่ขอบวชเลยนะพอได้ฟังแค่นี้ขอบวชเลยนะ ฆ่าความโกรธเนี่ย สอนให้ฆ่าความโกรธนี่เพิ่นขอบวชเลย ใช่ไหม พวกเราสังเกตดูสังคมส่วนมาก โกรธให้ใครไปทำลายผู้นั้นใช่ไหม อ่า โกรธให้คนนั้นก็ไปทำลายผู้นั้นหาเรื่องผู้นั้นใช่ไหม ในโลกนี้มันจะมีมีภัยมีพิบัติมีสงครามโกรธให้ใครก็ทำลายผู้นั้น แต่เมื่อโกรธแล้วไม่ยอมมาฆ่าความโกรธเนี่ย ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าเพิ่นไม่ได้ฆ่าผู้อื่นมันเป็นมันเป็นเวรเป็นกรรมให้มาทำลายความโกรธความโลภความหลงให้ตัวเองใช่ไหม เมื่อโลภเกิดขึ้นทำลายความโลภเมื่อโกรธเกิดขึ้นทำลายความโกรธของตัวเองนี่แหละ เข้าใจบ่ เพราะนั้นต้องไปฝึกนะพวกเรา ฆ่าความโกรธได้ไม่เศร้าโศกนะ ย่อมนอนเป็นสุขด้วย มันบ่ได้เครียดให้ผู้ใดนอนหลับแซ่บ เข้าใจบ่
ผัวหายก็ยิ้มเสย
อ้ายยิ้มเลย
มีแต่หายเขา
แต่ว่ายางน้ำมันถนนนี่จะไปยิ้มได้กับบ้าได้ต้องส่งไปหนีพาโป้
ยิ้มกับนกกับหนู
<laughs> ยิ้มมั่วก็ได้ ยางไปใส่กับยิ้มอยู่ในสมัย แต่ว่าเป็นยังใหญ่
มันเป็น ผัวด่าก็ยิ้ม
ยิ้มข้างหลังก็ว่าบ้าใช่ไหม
อืม
อารมณ์ดี
ถึงแม้ไม่ยิ้มก็ให้สังเกตจิต สังเกตจิต มีโยมคนหนึ่งเพิ่นมาหาอาจารย์ ว่าโอ้ยเพิ่นว่า แต่ละวันนี่ผัวด่ามากเลยแกไปวัดเมื่อไหร่ผัวก็ด่าด่ามึงเอาแต่อาหารไปให้พระ บักหัวโลนมันทำอะไรให้มึงวะก่อน
อืม
ข้าวมันก็ไม่มาเกี่ยวกับมึง อาหารการกินเหมือนด่าขนาดนั้นนะ
อืม
ด่าผัวแต่ชอบกินเหล้านะเมามาตลอด ถึงเวลา
มาแล้ว
แกบอกว่าแกก็ไม่ด่าผัวคืนหรอกแต่ความโกรธมันอยู่ข้างในนี่สิ มันขมอยู่เห็นไหมแต่ไม่ด่าไม่กล้าด่าเพราะเพราะถ้าด่าผัวเมื่อไหร่ตีนมันจะมาถึงไงเห็นไหม ผัวเมาเหล้า
จักก่อนจักหยัง
อ่ามันก็ไม่กล้าแล้วเนาะผัวก็อาละวาดเมาเหล้า แต่แกก็ไม่ได้ด่าผัวหรอกแต่ว่าข้างในสิเห็นไหมแกก็ทุกข์แกก็เก็บเรื่องนี้มาแกว่าเป็นอย่างนี้มาหลายปีกัน เฮ็ดจังได แก้จังได เอ้า แล้วนั่งทุกข์นั่งเครียดจังซี่มาหลายปีแล้วมันก็มันก็เศร้าบ่ล่ะบ่เศร้าแล้วมัน แต่เฮ็ดจังไดมันสิเศร้าเอ้ากัน เฮาก็ได้ฮู้ว่ามันเฮ็ดเป็นจังซี่มันทุกข์เฮาก็เฮ็ดต่อไปว่าซั่น แต่เห็นว่าโอ้นั่งคิดอยู่นี่มาแล้วมันแก้บ่ได้อยู่คือเก่านั่นก็เฮาก็เศร้าซั่นตัว มันนี่ ถ้าคิดจังซี่มันบ่เศร้าก็เบิ่งตัวนี้ให้เบิ่งตัวนี้เด้ เวลาผัวด่ามาเฮานั่งเบิ่งเจ้าของ คำด่าของผัวนี่ คำคำคำด่านี่ มันปิวมาป้าปะทะหัวผมผมหลุดออกสักเส้นบ่ เขาด่าปัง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 มานี่ผมออกสักเส้นบ่หลุดปุยออกหลุดปุยออกหูขาดออกปึ๊ดหนังทะลุ
เลือดแตกก็สิเลือดแตกสะ
เลือดแตกซะหรือว่าถลอกหนังถลอกจนเลือดซิบออกบ่ ให้นั่งเบิ่งเจ้าของนะนะว่าส่วนใดส่วนหนึ่งดิจากคำด่าเขาน่ะส่วนใดส่วนหนึ่งนี่ อย่างเช่นว่าผมสักเส้นหนึ่งขนสักเส้นหนึ่ง หรือว่าปลายผมหลุดออกสักสักเม็ดง่านี่สักเม็ดหนึ่งหลุดออกบ่ให้นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งเจ้าของสินะ ถ้านั่งเบิ่งแล้วพ่อผัวด่าด่าจบเอ้ามันไม่มีส่วนใดหายเลยไปเครียดให้หยังเนาะ แม่นบ่เขาด่าแห้งมันไหนก็ตามเนี่ยหูก็บ่ขาดเด้ขี้ไข่ล้นสักสักเม็ดหนึ่งก็บ่มีแม่นบ่ แล้วไปโกรธโกรธได้หยังซะเอา ฮะไปโกรธได้หยัง ก็นั่งเมืองครับมันบ่ได้เสียหายหยังเลยคำด่าของเขานี่บ่ได้เสียหายเลยผมสักเส้นหนึ่งก็บ่หลุด ถ้าผมหลุดสักเส้นหนึ่งก็พอเคลียร์อยู่นี่เนาะ ว่า ถ้าหนังถลอกเลยเพราะมันเจ็บให้เลือนเนี่ยสักน้อยก็พอเคลียร์อยู่อันนี้มันบ่เลือนเลยมั้ย
แต่มันคัก
ไปนั่งเบิ่ง
มันคักแต่แต่แล้วพระอาจารย์
มันคักข้างในมันบ่
โอ้
เออคักข้างในแหละเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเฮาไปจับคำเว้าเด้อันนี้บ่ได้จับคำเว้าเด้ จับหนังเนื้อมันสิหลุดหม่องใดนี่บ่ได้จับคำเว้าเด้ เมื่อสรุปจบแล้วเรียบร้อยเอาหนังเนื้อบ่หลุดสักอันแล้วไปเครียดให้หยังบัดนี้ แต่เฮาปรุงแต่งตามคำเว้าเขาอยู่นั่นมันถูกเด้ อันนี้เฮาบ่ปรุงแต่งตามคำเว้าเขาเด้ มาสังเกตว่าคำเว้าของเขานี่มาปะทะเฮาบ่ได้จับว่าคำเว้ามันเว้าหยังแต่ว่าฟังเสียงเป็นเบ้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 อยู่ล่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้จับประเด็นอยู่เนี่ยจับประเด็นว่าหนังเฮาจะหลอกบ่ เอาเว้ามาเลย นั่งเบิ่งอยู่นี่นั่งเบิ่งเจ้าของ
สกัดให้ได้เนาะ
จิตมันอยู่ข้างในนี่จิตอยู่กับตัวได้บัดนี้ จิตมันอยู่กับตัวได้นี่ เข้าใจไหมแล้วก็ดูเนื้อดูหนังดูเอ็นดูเส้นผมมันขาดไม่เอาเอามา จิตอยู่กับกาย จิตไม่ได้อยู่กับคำพูดใครจะบอก เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดโอ้ได้อีหลีอาจารย์เพิ่นว่ามันเศร้าเครียดเลยเพิ่นว่ามันเบิ่งแล้วหนังบ่ทะลอกบัดนี้หลังจากนั้น เขาผัวด่ามาตลอดผัวด่าอยู่นั่นเพิ่นก็อยู่สบายอยู่ไปอยู่มาประมาณสักเดือนกว่าก็ด่าอยู่ทุกเดือนกว่าเห็นเมียบ่เครียดเนาะ ผัวก็ด่าหน่อยลงหน่อยลงเนี่ย
<laughs> กี่การว่า
จักสิเว้าไปหยัง ครับถ้าถ้าเวลาด่าแล้วเฮา เหมือนเฮาเนี่ยเขาพอใจได้โอ้กูด่ามันเหรอมันมันเครียดมันขมเนาะมันทุกข์เนาะ
เจ้าค่ะ
ได้ผลได้ผลคำด่าเฮาได้ผลแม่นบ่ เขาจะดีใจว่าคำด่าของเขาได้ผลนี่
อืม
ถ้าเฮาอันนี้แล้วถ้าเขาว่ามานะเขาอยู่ซื่ออยู่เขาบอกของเขามันบ่ได้ผลน่ะเว้าไปเว้ามาน่ะบ่ได้ผลมื้อใดก็บ่ได้ผลน่ะเขาก็สิเศร้าเด้อ
ที่การเรา
เขาสิขี้คร้านเว้า
ก็ต้องเว้าคือกันมา
อืมเข้าใจบ่
โอเค
อ่า
อยากอันนี้
เจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่า
เขาเอิ้นว่าหยัง
แต่อย่าแต่อย่าไปเว้าเขาเด้ อย่าไปด่าแทนเขาแทนเด้ฮะบาดนี้มันเศร้าด่ากูด่าขึ้นบัดนี้ บ่แม่น
ไปตรงตรง
ของขาน้อยเขาบ่ได้เอ็ดเขาบ่ได้หายได้ด่าเจ้าค่ะมีแต่ขาน้อยนั่นล่ะค่ะว่าเขา
อืม อ่านั่นแหละเห็นบ่
เพราะบางครั้งบางทีทำอะไรไม่ถูกใจ
อืม
บอกกล่าวอะไรไม่ไม่ทำตามอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม ไม่เป็นไปตามปรารถนา
เจ้าค่ะพระอาจารย์ตัวเองก็เป็นทุกข์เอง
อืม เออก็เศร้าไปบอกเศร้าปาก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะประมาณนี้
ปล่อยไป ไปไปตรง
เขาไม่ทำ
ตรง
ไม่อยากทำเราก็ทำเอง นั่งก็หันละเดี๋ยวสิเฮ็ดเองดอกเฮ็ดเองก็อย่าเฮ็ดเครื่องเด้เครื่องนั่งแง่งนั่งแง่งว่าเฮ็ดไปประชดไปนำบ่แม่นเด้ เขาจะบอก จับให้สบายสบายเสร็จช้าหน่อยไม่เป็นไรเสร็จเร็วก็ไม่เป็นไร อืม จะได้ ไปเป็นเทวดาชื่อว่านามปมาณิกา ไม่ต้องด่าผัว
ต่อไปจะไม่พูดไม่บ่นกันแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์ กลับบ้านผิดเวลาก็จะไม่ขุ่นไม่เคือง
กับปิยังกโรหิ
ปียังพันเต
เป็นยังไง
ทำให้เขาแปลกใจตัวเอามาหมดนี่คือมาผิดเวลามันคือบ่ด่าวัน คือบ่จมวัน
ปียัง พันเตด้วยแบบอันนี้ เออ เป็นเด็ก
อืมอ่ะ เดี๋ยววางก่อนกับปีตัวนี้ก่อน
วางลงมาข้างล่างก่อน
ข้างล่างก่อน
จับนี่
อืมจับมีดกับปิยังกโรหิ
ปียังพันเตยังพันเตตัดปาด
ปาดกับปิยะพันเต
ตัดปาด
จับสองมือเอาสองมือประคองด้วย
เอามือเอามือ
ได้เลยใช่ไหม
เออปาดเลยอันนี้ปาดเลย
กับปิยังพันเตตอบว่างั้นแหละเขาปาด
กับปียังพันเต
เอาตัวนี้ตัวนี้ด้วยกับปิยังกโรหิมาให้ให้นะครับ
กับปียังพันเต
อย่าไปยกขึ้นอย่าไปยกขึ้นยกขึ้นมันลูกเดียวถ้าวาง
กับปียังพันเต
เออ ยกขึ้นมันก็ลูกเดียว
เออ
วางไว้มันก็ ทำลูกหนึ่งมันก็ประสานกันหมด
ปาดไปเลย พระอาจารย์เว้านั่นถืกเบิดซุผู้ซุคนเจ้าค่ะ
ถึงเมื่อค่ะ